สวัสดีครับ Mobius Gamer นะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าผมทำงานประจำแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ทีนี้พวกเกมคอนโซลเนี่ยผมก็เลยไม่ได้เล่น เพราะว่าเวลาที่ผมต้องนั่งเล่นที่บ้านเนี่ยมันก็น้อยลง ฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมทำเป็นรีวิวที่เป็นเกม Online บ้างดีกว่านะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง สำหรับคราวนี้นะครับเป็นเกม Tera นะครับ เป็นเกม Online ที่ก็มีมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งเปิดเล่น ฟรี เมื่อต้นเดือนกุมภานี้เองนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับ เรามาดูเรื่องกราฟิกกันก่อนนะครับ เกม Tera เนี่ยกราฟิกค่อนข้างที่จะสวยนะครับทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว การออกแบบก็ดี ฉากค่อนข้างที่จะอลังการนะครับ ตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายเท่าที่เห็นได้นะครับ มีทั้งมนุษย์ทั้งเอลฟ์ทั้ง ตัวโลลี่โมเอะอะไรว่าไปนะครับ ดีไซน์ตัวละครผู้หญิงนี่แบบว่า นะครับ น้องๆหลายคนคงชอบกันพี่ๆด้วย ตัวศัตรูทำออกมาได้ดีนะครับ คือเราไม่ต้องแบบเก่งๆอ่ะไม่ต้องแบบเลเวลสูงๆแล้วถึงจะเจอตัวมอนโหดๆเท่ๆ อันนี้เราเลเวลแบบ อาจจะเกินเลเวลต้นมาสักหน่อยสักเลเวล10เนี่ยเราเริ่มเจอตัวศัตรูที่แบบเฮ้ยมันเริ่มดูเท่น่าสู้น่าอะไรอย่างนี้แล้ว แต่ว่าตัวภาพเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการ render อยู่บ้างนะครับ บางทีก็จะ render ไม่ทันบ้างอะไรบ้าง ก็ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่กำลังทุนทรัพย์ของแต่ละคนนะครับ ว่าจะอัดเครื่องได้แรงขนาดไหนนะครับ ครับ เรื่อง sound นะครับ เพลงเพราะดีครับ เสียงพากย์เสียงอะไรก็โอเค มาตรฐานดี แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์เวลาฟันเวลาอะไรค่อนข้างที่จะสะใจนะครับ เดี๋ยวต่อกับ gameplay ต่อเลยละกัน อันนี้ผมจะทำยาวๆไปเลย จากที่เห็นนะครับ ตัวละครเนี่ยมีอาชีพให้เลือก 8 อาชีพนะครับ ก็อาชีพแต่ละอาชีพก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไป Lancer ก็จะเป็นแท้งและอย่างพวกตัวเวทอย่างเช่น Priest Mystic Sorcerer ก็จะโจมตีได้แล้วก็ heal ได้ด้วยมันก็แล้วแต่คนชอบครับว่าชอบเล่นสไตล์ไหนบางคนอาจจะชอบแบบเป็นแท้งลุยคอยกดกันให้เพื่อนให้อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ครับ อันนี้เลือกกันตามใจชอบเลยละกัน ครับ ตอนนี้เรามาดูตอนเล่นกันเลยละกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับ MMO RPG ทั่วไปนะครับ ก็คือรับ quest ไปฆ่าศัตรูนู่นนี่นั่นเก็บของมาส่งอะไรอย่างนี้ครับ ก็คือเป็นสไตล์ MMO RPG ทั่วไป มีความคล้ายคลึงกับ World of Warcraft อยู่นะครับ ถ้าใครเคยเล่นมาจะเริ่มสัมผัสได้ว่าแบบเอ้ยมันคล้ายๆกันอยู่นะ แต่ตัวเกมเนี่ยใส่ความเป็นแอคชั่นเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ คือเราไม่ได้เอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวศัตรูแล้วก็โจมตีแล้ว แต่ว่าก็จะเป็นการกดคลิกซ้ายฟันคลิกขวาก็เป็นท่าอะไรต่างๆ ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เวลาเราสู้กับศัตรูเนี่ยเราก็ต้องสังเกตตัวศัตรูด้วยว่ามันจะทำอะไรบางทีมันตามันเริ่มแดงแล้วแสดงว่าเดี๋ยวมันจะแบบกระโดดพุ่งเข้ามาโจมตีเราเราก็ต้องหลบอย่าไปอยู่ด้านหน้าของมันหรือว่ามันเริ่ม แบบขย่มตัวเดี๋ยวมันต้องหมุนตัวโจมตีเราเราก็ต้องถอยออกมาก่อนอย่างเงี้ยครับ
Don't waste my time.
คืนนี้มันก็จะเล่นสนุกมากขึ้นแล้วไม่ใช่แบบ คลิกเดินคลิกเดินแต่ว่าเราจะบังคับ WASD นะครับเดินขึ้นลงซ้ายขวากดคลิกซ้ายยิงกดคลิกซ้ายฟันกดใช้ท่าอะไรก็แล้วแต่ครับทีนี้เราก็เป็นกึ่งกึ่งเกม action ไปแล้วครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสนุกดีนะครับผมขณะผมเล่นตัว Archer เนี่ยยังรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันบู๊อ่ะมันต้องแบบต้องเดินหลบต้องอะไรไม่ใช่แบบคลิกยิงคลิกยิงอะไรไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เราต้องเรียนรู้ตัวศัตรูใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับก็ทำให้ไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่ และที่สำคัญนะครับตอนนี้ตัวเกมเล่นฟรีนะครับไม่เสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้น แต่ว่า นี่มันต้องมีแต่อยู่แล้วเพราะว่าการที่เปิดเกมให้เล่นฟรีๆมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะทีนี้มันก็มีระบบขึ้นมาก็คือระบบผมเรียกง่ายๆว่าเป็นระบบ VIP ละกันก็คือถ้าจ่ายตังค์แบบว่า คล้ายๆซื้อ VIP 30 วันผมสมมติ 30 วันเนี่ย VIP ดียังไง VIP ก็คือเวลาเข้าเกมเนี่ยไม่ต้องรอเข้าคิวครับสามารถเข้าเกมเล่นได้เลยแล้วก็ได้ buff นู่นนี่นั่นพิเศษ EXP คูณ 2 1 ชั่วโมงได้ตังค์เพิ่มขึ้นได้อะไรเพิ่มขึ้นส่วนคนที่ไม่ได้จ่ายตังค์ครับก็จะเล่นได้ปกติแต่ว่าเวลาก่อนเข้าเกมเนี่ยก็ต้องเข้าคิวนะครับบางทีรอไป800กว่าคิวรอ30กว่านาทีก็แบบว่า เบื่อกันไปเลยครับรอ30นาทีกว่าจะได้เล่นก็ มึนๆกันไปแต่ว่าก็ยังดีครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งรอนานเนี่ยเขาก็จะ คล้ายๆเหมือนให้โบนัสเราแบบว่าขอบคุณที่อุตส่าห์รอเรานะอะไรประมาณนี้แต่ว่าพวก buff พวกอะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้นะครับมันเป็นอภิสิทธิ์พิเศษของคนที่ซื้อ VIP แล้วก็เกมเพราะว่าเกมเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ EU นะครับของฝั่งยุโรปก็จะมีอาการ lag บ้างอะไรบ้าง และที่สำคัญครับตัวเกมเนี่ยขนาด 25 กิกะไบต์นะครับ 25 ฉะนั้นเนี่ยโหลดกันเหนื่อยครับเหนื่อยจริงๆตอนผมโหลดก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันและยิ่งถ้ามี patch มีอะไรเพิ่มนะครับมันก็จะยิ่งเป็น 25 บวกบวกขึ้นไป ก็ลองดูแล้วกันครับ Replay Value นะครับมันก็เป็นเกม MMO ทั่วไปครับก็คือเก็บเลเวลเก็บของไปเรื่อยๆเวลาเราฆ่าบอสใน dungeon เนี่ยครับบอสอาจจะให้ของ บอสมันมีของ5อย่างอาจจะ random ให้เราแบบว่า2อย่างฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะต้องฆ่าบ่อยซะหน่อยฆ่าสัก2รอบ3รอบเพื่อให้ได้ของที่เราต้องการถ้าได้ของอะไรครบหมดแล้วก็รอ patch หน้าแล้วกันครับ เพราะเกมมันก็คงวนเป็น loop ประมาณนี้ก็คือมี patch ใหม่ก็ได้เจออะไรใหม่ๆมันก็ไม่จบ จริงๆสักทีหนึ่ง สรุปนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ เรียกได้ว่าเป็น MMO Action RPG ที่ใช้ได้เลย ถ้าใครแบบว่าเบื่อๆ ไม่รู้ตอนนี้เล่นอะไรลองโหลดมาเล่นก็ได้ครับฮาร์ดดิสก์เหลือๆ ก็ลองดู สำหรับเกมนี้เนี่ยผมให้ 7 คะแนนนะครับ หากตรงที่ว่ามันยังพอมีบั๊กอยู่บ้างเล่นๆแล้วหลุดบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะขาด ความคิดใหม่ๆครับ คือผมมองว่ามันลอกเข้ามาเยอะอะระบบมันคล้ายๆกับ World of Warcraft เลย แล้วก็ ตัว Client ของเกมเองเนี่ยโหลดช้ามากๆครับ 25 กิกเนี่ย แบบว่าถึงใครที่มีเน็ตแรงๆนะครับ วิ่ง 50 เมกอะไร แต่ว่า เวลาโหลดเนี่ยเขาปล่อยอาจจะแบบไม่ถึงเมกเลย เราโหลดสักประมาณ 700 กับ K ก็อ้วกแล้วครับ 25 กิก ก็ปล่อยโหลดทิ้งไว้ครับ มีเวลาสักวันไม่ใช่วันนี่2วัน 3 วันก็อะไรก็ว่ากันไป ครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามอยู่นะครับ ถึงแม้ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยได้ทำคลิปออกมา เพราะว่าเวลามันน้อยจริงๆครับ ผมก็อยากจะทำ หลายคลิปเลยเกมเอยอะไรเอยออกใหม่ๆ อย่าง Wii U ที่ผมซื้อมาก็ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยครับ เวลาเล่นก็ยังไม่ค่อยจะมีเลย ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ทำเป็นรีวิว แต่ว่า กะว่าจะทำเป็น Metal Gear Rising นะครับ ก็ทำเป็น Walk Through ไปแล้วกัน เป็น Play Through ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พูดไปเรื่อยๆ เหมือนอย่าง Resident Evil ก็ไว้รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันอยู่ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ กับ Mobius Gamer สวัสดีครับ